อันนี้มันเป็นการที่เราไป กดขี่เขา หมายว่าไปบีบบังคับเขาออกมา ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ แต่ถ้าเรามาทำทาน แทนที่จะได้อานิสงส์มาก เราก็ได้อานิสงส์นิดเดียว เพราะว่ามันไม่ใช่ใช้แรงกาย ของเราทำมา ที่ได้มาบริสุทธิ์ก็คือ เรา ทำ ไร่ไถนาใช่ไหมหรือปลูกพืชผัก เราเอาของพวกนั้นไปขาย ไปขายแล้วเราได้ปัจจัยมา นั่นก็คือเป็น ของที่บริสุทธิ์เป็นเงินที่บริสุทธิ์ที่เราได้มา นั่นก็เป็นของที่บริสุทธิ์ แต่ถ้าเราไปเล่นการพนัน คนที่เสียการพนันเขาก็เสียใจ เราได้เราก็ดีใจ ไม่นานคนที่เสียใจอาจจะมาทำร้ายเรา นั่นก็คือมันก็กลายเป็นบาป ไม่ใช่ว่า เขาเสียแล้วเขาจะไม่มีจิตคิดอาฆาตกับเรา นั่นก็คือมันเป็นการที่ได้มาด้วยความไม่บริสุทธิ์ ต่อมาก็เจตนา เจตนาการให้ทานก็มีอยู่สามอย่าง สามอย่างมีอะไร ก็คือหนึ่งปุพพเจตนา ก็คือก่อนที่เราจะให้ทาน เราก็มีจิตใจผ่องใส มีจิตใจเลื่อมใสจะให้ทาน ตั้งจิต โอ้จะไปทำบุญวันนี้ มีจิตใจผ่องใส จิตใจเบิกบาน ไปให้ทาน พอที่สองก็คือ ให้ทานเสร็จก็จะเป็นข้อที่สองคือมุจจวัจนะเจตนา คือขณะที่เราน้อมทานของเราของที่เราทานที่เราหามาได้ เรามีจิตใจเบิกบาน มีความชื่น ยิ้มชุ่มชื่น นั่นก็คือไอ้ที่เราได้ยิ้มได้ชุ่มชื่นในหัวใจ